7 ขั้นตอนทิ้งหน้ากากอนามัยใช้แล้วต้องทิ้งอย่างไรไม่เสี่ยงติดเชื้อ หน้ากากอนามัยใช้แล้ว ถือเป็นขยะติดเชื้อชนิดหนึ่ง ดังนั้นเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อโรค เราควรทิ้งหน้ากากอนามัยอย่างถูกวิธี เพราะหน้ากากอนามัยใช้แล้ว อาจมีสารคัดหลั่งอย่างน้ำลาย น้ำมูก หรือเสมหะปนเปื้อนอยู่ จึงถือเป็นขยะติดเชื้อที่สามารถแพร่เชื้อโรค เช่น เชื้อก่อโรคโควิด -19 ให้คนที่สัมผัสหน้ากากอนามัยใช้แล้วได้ ดังนั้นเพื่อให้หน้ากากอนามัยของเราไม่เป็นอันตรายต่อผู้อื่น โดยเฉพาะพนักงานเก็บขยะที่เสี่ยงต่อโรคโควิด -19 วิธีทิ้งหน้ากากอนามัยที่ถูกต้อง 1. ล้างมือให้สะอาดก่อนถอดหน้ากากอนามัย 2. ใช้มือทั้งสองข้างจับที่สายรัด แล้วดึงหน้ากากอนามัย โดยดันออกไปด้านหน้าเป็นแนวตรง ไม่ใช้มือสัมผัสด้านหน้าของหน้ากากอนามัย 3. จับที่ขอบหน้ากากแล้วพับครึ่ง เก็บส่วนที่สัมผัสร่างกายให้อยู่ด้านใน 4. พับครึ่งอีกสองทบให้เชือกทั้งสองฝั่งอยู่ด้านเดียวกัน แล้วใช้เชือกพันรอบหน้ากาก มัดให้แน่น 5. ใส่ถุงรองรับ แยกจากขยะชิ้นอื่น แล้วมัดปากถุงให้แน่น 6. ทิ้งหน้ากากอนามัยลงถังขยะที่มีฝาปิด 7. ล้างมือด้วยน้ำและสบู่ หรือแอลกอฮอล์ล้างมือโดยทันที ทั้งนี้สำหรับหน้ากากอนามัยของผู้ที่มีความเสี่ยงติดเชื้อ เช่น คนที่ต้องกักตัวดูอาการ ควรทำการฆ่าเชื้อเบื้องต้น ด้วยการราดน้ำยาฟอกขาว โซเดียมไฮเปอร์คลอไรด์ 5% ก่อนทิ้งหน้ากากอนามัยใส่ถุงขยะ2ชั้น แล้วค่อยนำไปทิ้งในถังขยะติดเชื้อ ถังสีแดง หรือในกรณีที่ไม่มีถังแยกสำหรับขยะติดเชื้อ ให้ทิ้งรวมในถังขยะทั่วไป แต่เขียนบนถุงให้ชัดเจนว่าเป็นขยะติดเชื้อ หรือหน้ากากอนามัยใช้แล้ว เครดิต covid-19.kapook.com